ำามากเลยนะครับท่านบอกส่ยมากเลยลอมามานบอเรื่อยมาเรื่อยไปเรื่อยมาจับแขนโฮมิตดาด้วยมาสคนาคมาสค

เอยเออนั้นจะาแปดนั้นเป็นั้งร้าน้นนั้นมันก็หนีตัวแปดหนึ่งก้ัห้าไม่ต้องตับนะแปดหนึ่ง ฮ่ามันแจ๋ฮ่าพี่น้องมันแจฮฮ่าครับครยาแจยานค่ะันนิน้อยจานปั๊บไ่เยไถ่เยานเ่ยา่อยาก่ยาออกได้าปั ยาวไเลยโอ้โหยาวไปเลยโอ้โยาวไปเลยพี่น้องเก้าแดหนึ่งห้าขออจารย์ป้อมที่สำนักปูองค์ดำแสนสรีจันตาปูองค์ดำแสนสรีจันตาจารย์ป้อมไปเร็กเร็กับมาแล้วมาโตเรียหน้าโตองดำด้วย แปเลยนะก้า,าหนึ่งห้าเาป็หน่ง้าก่แบแคหน้าจตัวเก้าเป็นงห้าห้านะครับสตัวเก้าเปหน่งห้าองการเดียวไปแล้วมันไม่ไปแล้ว

มั่นใจแง่้พี่น้อง9 8 1 5 5มั่นใจมากาแมว่าเ9 8 1 5 5อาจาร์ป้อม่เนแล้กยยนยาท่าจายจะได้กาอาจร์ป้อม9 8 1มั่นใจมากเลยมันใจมากเลยอจร์ป้อมโอเคหรอ เหมือนกันจารคุณบอกว่าจะใช้ก่อนปลอมาก่อนเลื่อยมากเลืยมาเลยเจีย่ยเลื่อยมากเลยเอาป็นเล็เป็นเลขอาจารย์ปลอมเด้อพี่น้องมันใจแห้งเก้าแหนงห้ห้าครับพี่น้องมันใจแห้งครับพี่น้องฟันท่งเวยวาาสัเกียบไปเลยครับพี่น้อง บริกามาเห็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางได้ไปหน่องทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ้งนะครับเจ้าหน้าญาติครับพี่น้องคุณเองบ้านสุขันกับคลิปนี้ครับพ่อสานีก่อนกับพี่น้องเป็นสารปู่องค์ดำแสนสิริจันทาเด้อพี่น้องสารปู่องค์ดำแสนสิริจันทาครับพี่น้องทุกเนื้อคอสวัสดีครับผม